สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเซลมิกฟอร์ดคลองหลวงนะครับหรือเรียกอีกชื่อนึงว่าเกาหลีสีสเกตั่นเองนะครับวันนี้มีลูกค้าหลายๆท่านเลยนะครับโทรมาถามเซลมิกว่าช่วงล่าง x อ t กับช่วงล่างของ y ายแท็าทำไม Yha แท็ถึงนุ่มกว่านะครับแตกต่างกันยังไงเดี๋ยววันนี้ผมเซลมิกนะครับจะมาตอบคำถามคุณลูกค้านะครับหลายหลท่านที่ต้องการคาตอบนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยช่วงล่าง x อกับช่วงล่าง y h a แท็ ทำไมไวแทกถึงนุ่มกว่าไปกันเลยครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างของ XLT นะครับพี่นี่เลยมันจะต่างกันตรงไหนสิ่งที่แตกต่างเดิมๆนะครับสิ่งที่แตกต่างก็จะเป็นโช๊คครับผมตัวนี้จะเป็นทวินทูปนะครับนี่ครับโช๊คครับที่แตกต่างนะครับตัวโช๊คครับให้ความนุ่มนวลแตกต่างกันนะครับมาถึงโช๊คของไวแท็กนะครับตัวนี้จะเป็นโช๊คมโนทูปนะครับให้ความนุ่มนวลมากกว่าทวินทูปนะครับตัวนี้นี่นะครับผม ลูกค้าต้องมาลองเทสนะครับต้องมาเทสได้ถึงจะได้รู้ว่าเออไอ้ตัวไว้แห็กเนี่ยมันนุ่มกว่าจริงๆนะครับผมตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ yeah. i don't believe in destiny i just do what's best for me don't listen to my enemies they're just full of jealousy the this legacy you g o n see what's left of me you g o n see success in me you ain't seen the ครับแล้ววันนี้ก็จะพามาเยี่ยมชมโชว์รูมด้วยนะครับพี่วันนี้นะครับมีลูกค้าบอกว่าเอ๊เซลมิกคุยหรือเปล่าว่าไอ้รถเยอะจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะพามาชมนะครับศูนเราเป็นศูนย์ใหญ่นะครับพี่นี่อันนี้จะเป็นลิมิเต็ดนะครับลิมิเต็ดตัวนี้แต่งแล้วนะครับส่วนรุ่นอ่าคันนี้เป็นเดิมๆของลิมิเต็ดนะครับส่วนรถหนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับตัวนี้อันนี้ก็เป็นศูนย์บริการนะครับศูนย์สีศูนย์ตัวถังมีครบนะครับ เรียกง่ายๆว่าครบวงจรกันเลยทีเดียวกับโชว์รูมฟอร์ดลุ้งเจริญพัฒส,สขาขาคลองหลวงนะครับนี่เลยซื้อกับผมไม่มีผิดหวังครับแต่นี้เดี๋ยวพามาชมรถที่จอดจอดกันอยู่ก่อนนะครับนี่เป็นลานจอดด้านหลังนะครับมี2ลานนะครับมีลานนี้แล้วก็ลานข้างนอกนะครับอ้าวดูเลยนะครับ ล้างรถให้กับคุณลูกค้าด้วยที่มาใชา้บริการศูนย์บริการนะครับแล้วก็ล้างรถให้ฟรีนะครับตอนนี้โอเคตอนนี้เราก็มาถึงลานล่างกันแล้วนะครับรถก็นี่เลยครับผมรุ่นใหม่ล้วนน,นนะครับ XLT Y Tag นะครับเ e ว e s ชเดี๋ยวจะมาลงวันที่10 ที่จะถึงนี้นะครับนี่แะครับเป็นลานจอดของ Nexgen Ranger ของเราครับ